วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ หลวงพ่อเองเมื่อฉันจังหันเสร็จแล้วก็คงเที่ยงเที่ยง พอได้เวลาหลวงพ่อก็คงจะออกไปอุดรนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เพราะทางผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยทุกหมู่เหล่า แล้วก็ท่าน ให้ท่านพระกร ที่ท่านเป็นองค์ที่องคมนตรีท่านจะมาเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาทุน สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตามหาบัว ที่วัดป่าบ้านตาด วันนี้เป็นการประเดิมในส่วนราชการ ในตัวจังหวัดอุดร ก่อนนิมนต์หลวงพ่อเป็นองค์แสดงธรรม บ่ายสี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หลวงพ่อไม่ปฏิเสธทั้งที่หลวงพ่อก็เหนื่อยเหนื่อยมาก เพราะว่าวันเกิดของหลวงพ่อผ่านมาหยกๆเนี่ย ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงวัน วันที่สิบ ยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดหลวงพ่อ ผู้ที่มาวัดหลวงพ่อก็คงจะมองเห็นแล้วว่าล้นหลาม ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พัน คน ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกคืนวันที่ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ด แต่เมื่อวานก็หลวงพ่อได้พักวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้นะ หลวงพ่อจะได้ออกไป ได้ ในงาน เป็นงานขององค์หลวงตาอย่างที่ที่ว่า ในทว่างานของหลวงตาและหลวงพ่อเนี่ย มอบกายถวายหัวเลยถวายชีวิตเลย เพราะว่าถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ไปในงานอย่างนี้นะที่จะเป็นองค์แสดงธรรมก็เถอะนะ หลวงพ่อก็พร้อมที่จะสมทบ ทุนเข้าเพื่อสร้างพระเจดีย์ เพราะนั้นผู้จัดงานทั้งหลายผู้จัดงานเกี่ยวผู้เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นงานหลวงตาเราประกาศเลย บอกว่าถ้าพระนิมนต์มา องค์แสดงเจริญหรือว่าเจริญพระพุทธมนต์ในงาน เก้าองค์เราถวายเก้าองค์นอกจากนั้นมา ก็ว่ามาร่วมสมทบอนุโมทนาทั้งหมด เพราะเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ไม่มีองค์ไหนที่จะเข้ามาแล้วเพื่อจะมา รับทายทานเพราะเหตุไรเพราะ มาเพื่อบูชาพระคุณองค์หลวงตา เพื่อจะมาร่วมสมทบอย่างน้อยก็จะมารับรู้รับทราบ อย่างหลวงพ่อเนี่ยถ้าว่าเป็นงานของหลวงตาแล้วนะ หลวงพ่อจะสมทบเข้าไปเลยล่ะจตุปัจจัยที่ เกิดที่มีขึ้นหรือว่างาน ที่หลวงพ่อแสดงธรรมจบแล้วก็เถอะเขาถวายขึ้นมาอ้าว มอบให้สร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตา นี่แหละหลวงตาท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวหลวงพ่อแสดงธรรมให้หลวงพ่อฟังเท่าไหร่ เมื่อหลวงพ่อ แสดงธรรมไปแล้วนะได้ธรรมจากองค์หลวงตา ได้รับธรรมได้รับความรู้ความฉลาดจากองค์หลวงตามาแล้วนะ หลวงพ่อแสดงธรรมแล้วก็ต้องบูชาพระคุณขององค์หลวงตา นี่แหละวันนี้แหละหลวงพ่อคงจะได้ไป ที่ ทุ่งศรีเมือง ที่ศาลากลาง ที่ทางจังหวัดจัดงานขึ้นมาเนอะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน แล้วก็พร้อมกันวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกา เก้าโมงเช้าพอฉันยังหันเสร็จแล้วก็จะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดป่าบ้านตาด มีเงินได้มาเท่าไหร่กันนะรวบรวมกันเพื่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ขณะนี้ หลวงตาเจดีย์ของหลวงตา ที่ตอกเสาเข็มนะเสาเข็มยาวถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเมตรก็มี แต่ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบเจ็ดหรือสิบแปดเมตรนะ สั้นที่สุดสิบเจ็ดหรือสิบแปดเมตรแต่ยาวที่สุดยี่สิบเอ็ดเมตรนะ ลงไปในดินแล้วนะ พันกว่าต้นนะ ทั้งหมดที่ตามสัญญาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ต้นนะ เงินคิดเป็นเงินออกมาสามสิบสองล้านกว่า แต่เมื่อตอกลงไปแล้วเนี่ยยังเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะณวันนี้นะ ยังเหลือร้อยกว่าต้นที่ว่าสิ้นเดือนนี่แหละ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบไม่ไม่จะไม่น่าจะเกินวันที่หนึ่งนะ เสาเข็มถ้าไม่มีอุปสรรคนะถ้าฝนไม่ตก เครื่องทำงานไม่เสียหายไม่เสียนะ ก็คิดว่าเนี่ยประมาณไม่ไม่น่าจะเกิน สองสาม วันเนี่ย เสาเข็มก็จะเสร็จทั้งหมด แล้วก็คงจะจ่ายเงิน ให้กับบริษัทเสาเข็มเขา สามสิบสองล้านกว่า แล้วก็บริษัทคุมงานเอง ก็เซ็นสัญญาแล้ว บริษัทคุมงานคือบริษัทจตนเฮนนะ บริษัทบริษัทคอนซัลท์นะคุมงาน อันนี้ก็สิบหกล้านหกแสนนะคณะสัตยาญาติโยมนะ คือเราเตรียมไว้ให้ให้ทำงานแทนแทนพวกเรานะ นี่แหละอันนี้ก็คืองานขององค์หลวงตาขณะนี้นะ ตอนนี้ไปก็คงจะหาผู้รับเหมาประกาศเดี๋ยวนี้ก็ให้ผู้รับเหมาไปคิดราคาอยู่ ประมาณสักกลางเดือนพฤษภาเนี่ยก็คงจะได้ผู้รับเหมาเลย ในเมื่อได้ผู้รับเหมามาแล้วนะ เป็นเงินเท่าไหร่ ตามที่ได้ตกลงกัน เป็นเงินกี่ล้าน จากนั้นนะหลวงพ่อเองจะประกาศนะฟังนะคณะสัตยาญาติโยมคอยฟังทีนี้ หลวงพ่อจะประกาศ เอาพวกลูกหลานผู้ใดเนอะจะสมทบ องค์หลวงตาเจดีย์ของหลวงตาที่เป็นผู้ใดระลึกถึง ระลึกถึงบุญคุณของหลวงตาได้ ระลึกถึง <coughs> ที่ได้เราเข้าโรงพยาบาล เครื่องมือแพทย์ที่หลวงตา หา ช่วยชีวิตของเราครอบครัวของเรา หรือธรรมเทศนาของหลวงตา ที่เราระลึกถึงบุญคุณอ้าวเสียสละ มาเพื่อบูชาพระคุณหลวงตาเป็นครั้งสุดท้ายนะหลวงพ่อก็จะประกาศในวันนั้นถ้าใครระลึกระลึกไม่ได้ระลึก ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องออกไม่ต้องทำบุญ เพราะระลึกไม่ได้จะทำยังไง พอคิดคิดมาก็โมโห อิจฉาเนี่ย ดูถูก เกลียดชัง เราจะออกไปทำบุญจะทำบุญไปทำไม ออกไปแล้วมันก็เสียเงินเปล่าๆออกไปก็เสียของเสียเงินไม่ได้บุญอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นผู้ที่รำลึกถึงพระคุณของหลวงตาได้นะ เเชิญ วันนั้นหลวงพ่อจะประกาศอีกนะคณะสัตยาญาติโยมประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะ คงจะได้ลง ทำงาน สร้างพระเจดีย์ของหลวงตาต่อไป อันนี้ก็ขอประกาศแจ้งข่าวให้คณะศรัทธาญาติโยมได้รับรู้รับทราบเป็นคร่าวๆเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วก็พร้อมกัน เมื่อวานวันก่อนนะ ท่านผู้ออกแบบนะ คณาจารย์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ออกแบบเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเนี่ย ท่านก็ได้ พร้อมกับ ประธาน ประธาน คือพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เป็นลูกสาวของทูลกระหม่อมฟ้าหญิง ท่านเสด็จมาเป็นส่วนพระองค์ มาดูงานเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะ ท่านก็มาตรวจตราแล้วก็เป็นที่พอใจแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้พบไปเจอพระองค์ท่านหรอก แต่คณะ คณะกรรมการทำงานที่ เฝ้ารอคอยพระองค์ท่าน ได้บอกแจ้งข่าวมาให้หลวงพ่อได้รับทราบว่าเออ พระองค์พระองค์มาเห็นก็เป็นที่พอใจเพราะพระองค์เป็นประธานในการออกแบบกับคณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ออก จากนั้นก็ท่านพักค้างที่อุดรสองคืนมั้งท่านเสด็จกลับเมื่อวานนี้ นี่แหละหลวงพ่อก็ได้รับรู้รับทราบเพราะนั้น เรื่องพระเจดีย์ขององค์หลวงตาเนี่ยทูลกระหม่อมฟ้าหญิงนะองค์เล็กนะเป็นประธานใหญ่นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน ท่านรับเพราะท่านองค์ท่าน เป็นลูกสาวขององค์หลวงตาลูกสาวบุญธรรม หลวงตาเรียกพระองค์ท่านก็เรียกว่าทูลกระหม่อมลูกนะ พระองค์ท่าน กราบองค์หลวงตาก็ท่านพ่อนะท่านพ่อนะท่านเรียกองค์หลวงตานะ นี่แหละพวกเราในฐานะลูกๆหลานๆเหลนๆทั้งหลาย เออก็ ทำยังไงเมื่อ ท่านพ่อของท่านจุตินิพพานไปแล้วนะพระองค์ก็มาเป็นประธาน ก็เป็นสิริเป็นมงคลสำหรับพวกเราลูกหลานทั้งหลายเพราะนั้นให้ช่วยๆกันคิดนะ เมื่อวานนี่ก็อย่างที่ว่านะวันวันวันวานเมื่อก่อนวันที่ยี่สิบหกนะ ลูกสาวพระองค์ท่านหม่อม สิริภาจุฑาภรณ์ ท่านก็ได้เสด็จมามาดูงานพร้อมกับคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร ท่านก็เนี่ยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้ทราบ แล้วก็พร้อมกันวันนี้นะหลวงพ่อก็จะได้เป็นองค์แสดงธรรม ที่ทุ่งทุ่งศรีเมืองที่จังหวัดอุดร ถ้าผู้ใดได้ยินข่าวได้ยินเสียงหลวงพ่อนะเอออ้าวเชิญไปร่วมกันเนอะ วันพรุ่งนี้นะที่วัดป่าบ้านตาด เย็นวันนี้ ที่จังหวัดอุดร ตั้งกองทุนที่นั่น ท่าน องคมนตรีท่านพลากรสุวรรณรัตน์หรืออะไรนี่แหละที่ ที่หลวงพ่ออาจจะจำไม่ไม่ไม่ถูกนะนามสกุลของของท่านนะ แล้วก็ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ที่เป็น ต้นหลัก ประกาศให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกันทอดผ้าป่าหาทุน เพื่อสร้างเจดีย์ขององค์หลวงตา นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ขอนั้นเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลจุดนี้นะไม่ใช่ของหาได้ง่ายนะ เกิดมาบางทีเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ไม่ได้สร้างเจดีย์ของพระอรหันต์นะ เราได้สร้างที่ไหนบ้างนะเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ขนาดหลวงพ่อเนี่ยสมัยเป็นเณรเป็นพระอยู่วัดป่าบ้านตาดนะ สร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นนะ เขาถวายปัจจัยมาที่ไร ไปสวดมนต์มาที่ไรหลวงพ่อสมทบ เข้าสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นทั้งหมด พ่อเดี๋ยวนี้หลวงพ่อยังภาคภูมิใจว่าเนี่ยคือส่วนหนึ่งถึงจะเป็นน้อยนิดก็ตาม พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นหลวงพ่อมีส่วนร่วมได้ถวายปัจจัย ที่เขาถวายหลวงพ่อมาแต่หลวงพ่อไม่ได้ไปทำเองหรอกเพราะ สมัยนั้นหลวงพ่ออยู่วัดป่าบ้านตาดจะออกไปที่ไหนโอ้หลวงตาเข้มงวดกวดขันพระนะ จะไปที่ไหนท่านไม่ให้ไปง่ายๆนะ แต่หลวงพ่อนี่ยังพอรู้สึกว่ายืดหยุ่นนะแต่หลวงตาเนี่ยไม่แหละถ้าจะไปก็ไล่ออกไปพร้อมเลย ไปเอาบาเอาเอาบริขารออกไปพร้อมเลย อย่ามายุ่งกับเรานะอย่าเข้ามาอีกนะ อย่าให้เราได้เห็นอีกนะไปออกไป อันนี้ก็คือคำหลวงตานะ นี่แหละพอหลวงพ่อจะไปที่ไหนหลวงพ่อจึงไปไม่ได้แต่เนี่ยหลวงพ่อก็ได้ทำบุญ กับพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่น แล้วก็หลวงปู่ฟั่นด้วยสมัยนั้น นี่แหละอันนี้ก็คือ มันเมื่อได้ทำลงไปแล้วนะมันประทับใจนะแต่ว่าการให้คนอื่นให้หมูหมากาไก่ให้ที่อื่นหลวงพ่อให้มากกว่านั้น แต่มันไม่ไม่ประทับใจเหมือนกับที่เราให้ ถวายกับพระเจดีย์ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะถวาย กับเจดีย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มันลงลึกในจิตใจเหมือนกับเราหวังผล เเราเราหวังผลหวังบุญหวังกุศลจากจุดนี้นะ แต่ให้จุดอื่นให้ไปสงเคราะห์ไปมีมากก็มากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ให้ไปแต่มันก็ไม่ประทับใจ เพราะนั้นขอให้พระ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานน้องนุ่งทุกคนนะ นี่แหละการสร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตา มีครั้งเดียวสามปีนะ ตามสัญญาถ้าว่าได้เซ็นสัญญาแล้วก็คือสามสิบหกเดือนเท่านั้นเอง เจดีย์ทุกอย่างจะเรียบร้อยทุกอย่างหมดนะ เสร็จทุกอย่างไม่มาก เพราะนั้นเราจะไปขยุกขยิกขยิกขยุกไม่ได้นะ ใครจะจะทำก็รีบรีบทำ แต่หลวงพ่อจะประกาศอีกทีหนึ่งนะ แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อเองก็ได้รับนะ รับว่าวัดของเราเนี่ยวัดหลวงพ่ออินเนี่ยวัดป่านาคำน้อยเนี่ย คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ เป็นหัวหน้านะรับ จะหาทุนสมทบเข้าไปในเจดีย์ของพิพิธภัณฑ์ของ ของหลวงตาเนี่ย ห้าสิบล้านบาทนะหลวงพ่อประกาศแล้วประกาศอีกนะลูกหลานนะแต่เดี๋ยวนี้จ่ายถวายไปแล้วสองล้านนะยังเหลืออยู่สี่สิบแปดล้านนะ แต่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นในฟังหลวงพ่อก็เคยย้ำอยู่ไม่ไม่เคยหนักใจ ไม่เคยหนักใจกับเรื่องปัจจัยเหล่านี้นะ เพราะอะไรเพราะหลวงพ่อคิดว่าตั้งสามปีเนี่ยคิดว่า ศรัทธาญาติโยมลูกหลานของหลวงพ่อ โยม ที่รู้จักมักคุ้นกับหลวงพ่อเนี่ยก็มีมากพอสมควรอยู่ก็คิดว่าคงจะไม่ให้หลวงพ่อเป็น เป็นหนี้เป็นสินแล้วเป็นหนี้คำพูดของตนเองนะ คงจะช่วยช่วยกัน แบ่งเบาคนละไม้คนละมือ แต่ถึงยังไงไม่ให้หนักใจ แต่ที่มันจะหนักใจสุดท้ายหลวงพ่อจะบอกนะ ถ้ามันจวนเฮือกสุดท้ายแล้วยังไม่พอนะหลวงพ่อก็จะบอกเอ้ยระดม ไม่พอแล้วนะลูกหลานหลวงพ่อก็จะบอก แต่ถ้าว่าหลวงพ่อไม่พูดอะไรแสดงว่าหลวงพ่อพอเป็นพอไปไม่มีปัญหา นี่แหละขอให้พวกเราเราคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าคอยฟังแต่หลวงพ่อบอกว่าถ้าหากว่ามีลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวนะใครๆก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงตามหาบัว คุณอาตมาก็เป็นลูกศิษย์เคยอยู่กับหลวงตามหาบัว หลวงพ่อกันในองค์หนึ่ง ที่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวนะ ถ้าหากว่าลูกศิษย์ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว รับไปคนละยี่สิบล้านสามสิบล้าน สี่สิบห้าสิบล้านเอ้ยข้าพเจ้าหลวงพ่ออินเนี่ยเพียงรับเพียงห้าสิบล้านข้าพเจ้าจะเกทับเลยข้าพเจ้าจะเอาร้อยล้าน ก็ยิ่งเป็นผลดีใช่ไหม เออเจดีย์ของหลวงตาจะได้ สวย อลาม สวยงาม ตามที่โลกสมมุตินะ บูชาพระคุณองค์หลวงตาเพราะนั้นหลวงพ่อเอง หลวงพ่อรับ มาเคียงแค่นี้แหละ เพราะนั้นองค์อื่น ถ้าไม่รับก็ไม่ว่ากันนะแต่ไม่ว่ากันแต่อย่าไปหาดูถูกว่าเอ้ย เพื่อรับ เปิดเปิดบัญชีขึ้นมาแล้วเพื่อดูดเงินอย่าไปหาคิดอย่างนั้น ตัวเองก็ดูดบ้างสิต่างคนต่างดูดเพื่อไม่ให้เสียเปรียบกันนะ หลวงพ่อไม่ได้ดูดเงินนะดูดมาเพื่ออะไร หลวงพ่อเนี่ยซื่อสัตย์ต่อองค์หลวงตาเคารพรัก มีอะไรช่วยองค์หลวงตา แต่สมัยหาทองคำเข้าคลังหลวงนะ หลวงพ่อรวบรวมมันในบัญชีแล้ว หลวงพ่อถวายหลวงตา ร้อยแปดกิโลนะ ดูสิฟังที่ลูกหลานพวกเราท่านหลวงพ่อไม่พูดให้ฟังนะพวกลูกหลานก็คงจะ คงจะไม่ได้ยินนะเพราะนั้นหลวงพ่อพูดให้ฟังพูดในอดีตให้ฟัง ร้อยแปดกิโล ทองคำนะ ที่ถวายหลวงตา ได้มาต่างกลัมต่างวาระนะ ที่หลวงพ่อได้มาทางนี้ทางนั้นไม่ใช่หลวงพ่อได้มาโดย พละการได้มาโดยทางไม่ ทางไม่สุจริตนะลงมาหลวงพ่อได้มาแบบสุจริตเลย แบบยิ้มแย้มแจ่มใสแบบ ได้มาโดยเป็นธรรม หลวงพ่อนำเข้าไปถวายองค์หลวงตา นี่แหละถ้าคิดเป็นเงินออกมาก็สมัยนั้นก็ร้อยกว่าล้านทุกวันนี้ไม่ต้องพูดถึงละเพราะว่ามันกิโลหนึ่งมันก็ ร้อย เอ่อ ล้านกว่าบาทนะต่อหนึ่งกิโลนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือหลวงหลวงพ่อพูดให้ฟังหลวงพ่อบูชาพระคุณองค์หลวงตา ที่หลวงพ่อได้ไปศึกษามาระลึกถึงบุญคุณ ไม่ใช่แต่หลวงองค์ตาหลวงปู่ล่าหลวงพ่อก็สร้างพระเจดีย์ถวายท่านคุณแม่ชีแก้วนะ นั่นน่ะ แต่มีแต่หลวงปู่จามนะหลวงปู่จามหลวงพ่อยังไม่ได้ทำเข้าไปเพราะเห็นว่า สมภารเขามีความสามารถเขาจะทำทำหลวงพ่อก็เลยค่อยๆดูๆก็ไม่มีอะไรนะ ทำก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่แหละ อันนี้ก็คือ เล่าให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะ ไม่ใช่ขี้โอดขี้โม้นะพูดให้ฟังตามความเป็นจริง หลวงพ่อ ลำลึกถึง พระคุณ ของครูบาอาจารย์อันนี้เรียกอามิชบูชานะ อามิชบูชาปฏิบัติบูชาเราปฏิบัติบูชาอยู่แล้วนะ อันนี้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาส่วนภายนอกนะ เรียกว่าอามิชบูชานะ เพราะนั้นทั้งมีทั้งวิอามิชบูชาด้วยปฏิบัติบูชาด้วย ถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยนะลูกหลานเนี่ยนะ พวกเรานะ ถ้าหลวงพ่อเนี่ยเฉยเมยต่อองค์หลวงตานะ ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรนะ หลวงพ่อคงไม่ได้พินัยกรรมหลวงตานะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยได้พินัยกรรมที่หลวงตาท่านคงจะไว้เนื้อเชื่อใจในระดับหนึ่ง แต่คงจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งหมดหรอก จังหวะร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่เป็นอย่างนั้น เอาเถอะขนาดท่านให้พินัยกรรมได้ให้ดูแลเนอะเวลาเราตาย ให้จัดงานศพเราอย่างนี้อย่างนี้นะให้พวกเราอ่านดู พินัยกรรม ที่หลวงตาให้มาเนี่ยหลวงพ่อก็คือส่วนหนึ่ง หลวงพ่อเนี่ยทับรับหน้าที่ ในส่วนนี้ ก็มองดูแล้วก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องในการรับหน้าที่พินัยกรรมจุดนั้นนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราลูกหลานทุกคนนะสรุปแล้ว เกิดมาทั้งทีชีวิตให้คิดดีทำดีพูดดี คิดก็คิดให้ดีอย่าไปคิดเบียดเบียนตนและผู้อื่น อย่าไปคิดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นคิดขึ้นมาแล้วอย่าไป อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรผู้อื่นคิดนะ เมื่อทำลงไปก็ทำไปในทางที่ถูกต้อง อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ถ้าพูดออกไปก็เหมือนกันพูดก็ให้พูดอยู่ในกรอบ หลักพระธรรมวินัยถึงจะดุด่าว่ากล่าวกระทบกระแทก มันก็ต้องมี การแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว จะไปให้ ดีเนาะหลวงดีเนาะหลวงดีเนาะหลวงทุกอันคงเป็นไปไม่ได้ ถึงดุก็ต้องดุถึงด่าก็ต้องด่าถึงว่าก็ต้องว่าเพราะอะไรมันผิดนะมันไม่ผิดจะว่า ถ้ามันผิดแล้วจะว่าถูกได้ยังไงถ้ามันถูกแล้วจะว่าผิดได้ยังไงเมื่อมันถูกนะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง หลวงพ่อก็ไม่ได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะถูกทั้งหมดบางทีเขาให้ข้อมูลมานะ แต่เราเนี่ยตรงอยู่ เครื่องคอมพิวเตอร์มันตรงอยู่ แต่เขาให้ข้อมูลมาผิดเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์มันก็คิดผิดเหมือนกันนะเพราะให้ข้อมูลผิดใช่ไหมล่ะ นี้ก็เหมือนกันนะแต่เราพยายามให้ตรงที่สุดนะ แต่บางสิ่งบางอย่างได้รับข้อมูลมามันอาจจะเพี้ยนไปผิดไป เหล่านี้อาจจะมีแต่ที่ยังไงก็ไม่เจตนา ที่จะทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นในหมู่ในคณะในพรรคในพวก ในคณะสัตยาญาติโยมในพระพุทธศาสนาพูดง่ายๆคือภาพรวมคือพระพุทธศาสนา เราเกิดมาอาศัยพระพุทธศาสนา เป็นอยู่ด้วยพระพุทธศาสนาศึกษาในธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า เราต้องเคารพรักจงรักภักดีต่อพระพุทธศาสนา นั่นนะอันนี้ก็คือแนวความคิดของหลวงพ่อนะพระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยม เอาต่อนนี้ไปรับพรในตอนนี้นะพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาภาวะ สิโต สัพพเวรมติ กันโต นิพุโต จตุวังภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ ธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต